ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผม ก็ผมกับพามาเล่นเกมอันแมวเป้าเนโกเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับแป๊ะแต่เมีย โอเคแล้วครับก็พกทุนมาที่ 10,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับค่ายใหญ่นะครับสำหรับค่ายแอมเบด969นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบฝากถอนก็เร็วนะครับมา กินแมวปอแบบปอนะครับ ไปเบียดไปเรื่อยพี่น้องเลย เบียดเบิ่งเชิงก่อนพี่น้องแต่ถ้าเข่าไว้ก็เอาเลยครับผม <laughs> เข่าได้ไหมสมพรปากข่อยได้ไหมวะปากมันๆนะครับ แตกแบบแซ่บๆ <laughs> ยังแซ่บๆอย่างเดียว นี่แหละครับผมสแตกเราหลายเสียงแหบเสียงแหงเบิดปีนะครับ โอ้ไหลดีครับพี่น้องเอ้ย เอาเข่าดิครับมันจะเหลือมีอะไรนะครับเข่าโบนัสเสย ว่าที่เบ็ดไหลรอบเข้าโบนัสเสยนะครับ โอ้เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะได้หอมหอมหอมไม่เอ่ย ฟรีได้ฟรีฟรีได้ฟรี ฟรีเกมได้ฟรีเกมครับผมสวยโอกาสแตกสูงครับผมฟรีในฟรี แถมเบ็ดเข้าเองด้วยนะครับ อย่างนี้มีโอกาสได้เลิกสูงพี่น้องเอ้ย แตกแบบแซ่บๆ <laughs> มา คูณ8แล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้ยแตกบ้างงี้ข่อยเนี้ย เสียงก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ <laughs> เสียงแหบและเสียงแห้งเนาะคูณ14แล้วนะครับ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่บังก็ไป คูณซ้ำนี่แหละพี่น้องกำลังดีนะครับ นี่เลย บ่หลายเกินไปนะครับแต่ถ้าตัวคูณหลายนะครับผมบอกเลยนะครับ ไม่ค่อยแตกเงี้ยเป้าอ่ะนี่เดียวโอ้โห คูณ22หอมๆพี่น้อง เอาคูณเข้าไปครับผมคูณ26แล้วนะครับจังหวะนี้ มาอยู่มาอยู่คูณ28ก็บังก็ไป คูณ32ครับผมคูณหนักๆเน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย สกิดเล็กสกิดน้อยก็แตกเลยครับผมนะ คูณ32แล้วคูณ32แล้ว บังก็ไป แตกครับ แตกว่าแตกเปี้ยไหมฮะมันแตกบึ้มบึ้มบึ้มเลยแบงกันเนี่ยแตกโหดๆไหมฮะ บึ้มบึ้มบึ้มแตกแบบสะเทือนบ้านสะเทือนเมืองรถแบงกันเนี่ย แตกแบบแซ่บๆคูณ34ครับผม บังก็ไป เรียบร้อยครับผม เฮ้ยได้อยู่นะ200เท่าเลยครับบุกกี่ไร่พี่น้องได้อยู่200เท่า20,000หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับสวยสวยสวย ซื้ออัดไปอีกไม่หนึ่งพี่น้อง มาดูกันนะครับโบนัสปั่นเข้าเองกับโบนัสซื้อนะครับอันไหนจะแตกเยอะกว่ากันนะครับเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องเอ้ย แต่แบบแซ่บๆ <laughs> จะก็ยังดิ แตกแบบแซ่บๆ รางวัลก้อนโตนะครับสวยๆงามๆ โอ้โหขาดแมวเป้าช่องสองนะบอลนี่มึงเอ้ยเหลืองหน่อยๆเลยนะครับผมนะ เอาแตกปอแตกเปี้ยอยู่นี่นะเอาแตกหลายๆได้เปียงกันเนี่ยบึ้มเลยเปียงกันเลยแตกแบบลั่นบ้านรถเปียงเลยนะครับบึ้งเข้าไปไหลมาทีมา คูณ24ครับผม มีกะไปหนึ่งทีเอาคูณ24หอมๆ ช่วงนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้งนะครับกินเหล้าหลายพวดพี่น้องว่าซิซะ ไอเสียงหายเดี๋ยวบ่แม่นหยังดอก โตกินเหล้าตัวแดกเหล้าเลย <laughs> คือแบบบอกได้ง่ายๆเลยนะครับผมนะ ซุมือนี่บ่แม่นคนกินเหล้าแล้วครับผมเหล้ากินคนแล้วซุมือนี่ก็ได้ กินแบบเสียงแหบเสียงแห้งเบิดเนาะ ไอ้โบนัสซื้อก็ได้หน่อยนะวะ โหดๆแซ่บๆนะครับคูณ34นะเอาเลยใส่บ่เอา ถ่ายพายุเว้ยถ่ายพายุอีหลีว่าสมพรปากก็แตกก็ครับผมเยอะแค่แตกเรียบร้อยครับผมบางใหญ่มานะครับจะเหลือมีอะไร เอาบางนี่ก็โอ้เปอร์หอมหอมหอมไปหนึ่งทีเยอะแค่460เท่าแตก 46,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับเบ็ดร้อยได้นี่พี่น้องเบ็ดร้อยได้นี่ เบ็ด100นะครับจัดไป460เท่าหอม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 เลยพี่น้องเอ้ยโอเคนะครับก็ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายแอมเบ็ด969นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับอ่ะหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมบ๊ายบายครับเฮ้ย